เห็นเงาผู้หญิงผิวสีดำ ดำมากๆ ผมยาวปิดหน้า ชุดขาว ยืนอยู่ตรงทางเข้าประตู สวัสดีครับกับผมมอส มอสติดเล่า เรื่องนี้นั้นได้มาจากผู้ใช้กระทู้ท่านหนึ่งที่เพื่อนของเขาย้ายไปอยู่ตึกแห่งหนึ่งแถวพระรามสอง แต่กลับเจอเพื่อนร่วมตึกที่ไม่ใช่คน จะเป็นอย่างไรรอรับฟังครับ ก่อนฟังเช่นเคยก็ขอให้เพื่อนๆหลับตาใช้จินตนาการไปพร้อมกัน เรื่องมีอยู่ว่า เรื่องที่เราจะนำมาเล่านี้นั้นเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของเราและก็ครอบครัวของเขา เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตึกเช่าแห่งหนึ่งในย่านพระรามสอง ซอยนี้จะเป็นซอยใหญ่ติดกับถนนเลย ที่พักอาศัยแถวนี้นั้นก็จะเป็นตึกแถวแทบจะทั้งหมด บางก็4ชั้น5ชั้นแตกต่างกันไป ครอบครัวของเพื่อนเราเขาไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง เขาต้องย้ายออกมาจากบ้านเช่าหลังเก่าเพราะเจ้าของเก่านั้นจะขายบ้าน พ่อของเพื่อนเลยตัดสินใจว่าจะย้ายมาอยู่กับน้องชายที่เช่าอยู่ตึกแห่งนี้ เพราะว่ามีหลายชั้น ถ้าแบ่งกันอยู่แบ่งกันแชร์ ค่าเช่าจะได้ถูกลง สมมุติว่าเพื่อนเรานั้นชื่อพิมพ์ พ่อพิมพ์แล้วก็แม่พาเขามาดูที่ตึกนี้ โดยชั้นล่างอาของพิมพ์นั้นได้เปิดเป็นร้านคอมเล็กๆ พอขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นชั้นลอย เอาไว้เก็บของ เป็นชั้นโล่งๆ ไม่มีห้อง ไม่รก พอขึ้นไปอีกชั้นก็เป็นชั้น2 เป็นห้องของอา แล้วก็แฟนของแกนั้นอยู่ชั้นนี้ ถัดไปเป็นชั้นที่3 ซึ่งมี2ห้อง คือห้องที่ติดกับบันไดทางขึ้นมาจากชั้น2 ขอเรียกห้องนี้ว่าห้องใหญ่นะครับ ห้องใหญ่นี้มียันติดหน้าห้อง5แผ่น ทั้งยันไทยแล้วก็ยันจีน และก็ห้องตรงข้ามติดกับบันไดทางขึ้นไปชั้น4 ขอเรียกห้องนี้ว่าห้องเล็กนะครับ เพราะเล็กกว่าห้องอื่นมาก เมื่อแม่พิมพ์เห็นห้องเล็กนี้ ก็เลยบอกว่าให้พิมพ์มานอนห้องนี้แล้วกัน เล็กดี เหมาะกับคนนอนคนเดียว อาของพิมพ์ก็พูดขึ้นมาทันทีว่าไม่ได้ ห้องนี้นอนไม่ได้ แม่ของพิมพ์ก็เอะใจเล็กน้อย ว่าทำไมถึงนอนไม่ได้ แต่อาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ พิมพ์ก็เลยได้ไปนอนห้องใหญ่ ส่วนพ่อกับแม่นั้น นอนห้องข้างบนชั้น4 ก่อนย้ายเข้าไปอยู่ แม่ของพิมพ์ก็คุยกับพ่อว่า มันแปลกๆนะ ทำไมห้องนั้นถึงนอนไม่ได้ พ่อพิมพ์ก็บอกว่าคงไม่มีอะไรหรอก นอนห้องใหญ่ก็ดีแล้วกว้างๆดี มีระเบียงด้วย คืนแรกที่ย้ายไป พิมพ์เล่าว่าปกติไม่เคยนอนคนเดียวเลยนี่เป็นครั้งแรก ตอนนั้นเวลาประมาณ3 ทุ่ม พิมพ์อาบน้ำเตรียมตัวนอนแล้วเพราะเหนื่อยกับการจัดของมานาน พิมพ์นอนหลับไป พิมพ์เล่าว่ามีเสียงคนมาบิดลูกบิดประตูเหมือนพยายามจะเข้ามา พิมพ์ก็ตกใจตื่น แล้วก็หยิบโทรศัพท์มาดูเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้ว พิมพ์บอกว่าตื่นมาก็ยังได้ยินเสียงนั้นอยู่แต่ไม่ได้พูดอะไรออกไป พอคิดในใจว่าแม่ก็คงมาเช็คว่าเราหลับไปหรือยัง พอตอนเช้ามาพิมพ์ก็ถาม เมื่อคืนใครไปบิดประตูห้องเธอหรือเปล่า คำตอบของคนในบ้านก็คือไม่มี อาของเขานั้นเข้านอนตั้งแต่4 ทุ่ม ส่วนพ่อกับแม่ก็หลับเวลาเดียวกับพิมพ์ พิมพ์ก็งงเพราะมั่นใจว่าไม่ได้ละเมอแน่นอน วันต่อๆมา ก็ยังมีเสียงแบบเดิมเวลาเดิม คราวนี้หนักขึ้นเพราะเหมือนว่า พยายามจะดันประตูเข้ามามีเสียงเหมือนมีอะไรกระแทกประตูด้วย เหมือนต้องการที่จะเข้ามาจริงๆ พิมพ์นั้นเริ่มรู้สึกกลัว ไม่กล้าไปเปิดไฟดู ได้แต่นอนคุมโปงไว้ เกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่เรื่อยๆ จนบางครั้งตัวพิมพ์นั้นก็มาบ่นที่โรงเรียนว่าแทบจะไม่ได้นอนเลยแต่ละคืน ตัวพิมพ์เล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังแม่พิมพ์ก็ไม่สบายใจ กลัวว่าลูกจะเจออะไรก็เลยพาพิมพ์ไปทำบุญ หลังจากนั้นพิมพ์ก็หลับได้สบายขึ้น แต่เสียงเคาะประตูก็ยังมีเหมือนเดิมแต่ก็มีบ้างในบางคืนเท่านั้น วันหนึ่ง มีคนเก็บขยะเดินมาคุยกับอาของพิมพ์ว่า ขยันจังเลยเปิดร้านทั้งวันทั้งคืน รวยแล้วมั้ง อาของพิมพ์ก็อึ้งสักพัก เพราะร้านเกมของอานั้นเปิดถึงแค่เที่ยงคืนเท่านั้นนี่ก็ว่าดึกสุดๆแล้ว ปกติ ถ้าลูกค้าไม่ได้เล่นอะไรต่อ5 ทุ่มก็ปิดร้านแล้ว อาของพิมพ์ก็เลยบอกคนเก็บขยะไปว่า ผมปิดร้านตั้งแต่5 ทุ่มแล้วนะลุง ดึกสุดก็ไม่เกินเที่ยงคืน ลุงตาฝาดหรือเปล่า ลุงแกก็เถียง จะตาฝาดอะไร ลุงยืนเก็บขยะหน้าร้าน ข้างในนั้นมีผู้หญิงผมยาวกระเด็กนั่งอยู่บนเก้าอี้ อาของพิมพ์นั้นก็ไม่ได้พูดอะไรต่อซึ่งตัวอาก็ไม่มีลูก จากเรื่องที่คนเก็บขยะเล่าให้ฟัง แม่พิมพ์ก็ไม่สบายใจ บวกกับสิ่งที่พิมพ์เจอด้วยแม่เริ่มสงสัย แต่ตัวอาก็เงียบไม่ยอมเล่าอะไรให้ฟัง พ่อพิมพ์เองก็บอกแม่ว่าคิดอะไรมากไปหรือเปล่าไม่มีอะไรหรอก ต่อมาพิมพ์ได้เอาลูกแมวจรจัดมาเลี้ยง พิมพ์เลยเอาขึ้นมาอยู่ที่ห้องด้วยเพราะห้องของเธอกว้าง ตอนหัวค่ำ พิมพ์จะเปิดประตูและดูทีวี แม่ก็จะอยู่ชั้นลอยทำกับข้าว อากับแฟนนั้นก็จะอยู่ชั้นล่างดูร้านเกม ส่วนพ่อพิมพ์ก็ทำงานกลับอีกทีก็ตอนดึกๆระหว่างที่พิมพ์ดูทีวีอยู่นั้น ลูกแมวที่อยู่มันก็มีอาการแปลกๆมันก็เข้าไปใกล้ๆกับประตูแล้วก็ร้องขู่ พิมพ์เห็นก็งงว่าแมวนั้นเป็นอะไร พิมพ์จึงเรียกแมวให้กลับมานั่งข้างๆแต่มันก็ไม่ยอมมายังคงร้องขู่แล้วทำท่าเหมือนจะกลัวอะไรด้วย พิมพ์เลยเดินไปอุ้มแมวมาแล้วพูดว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลยร้องทำไม พอข้างนอกนั้นก็ไม่มีใครเลยชั้น3ที่มีอยู่ก็มีแค่พิมพ์กับแมว ตอนนั้นเองพิมพ์ก็ยังไม่ได้คิดอะไร พอคิดว่า ลูกแมวคงจะยังไม่คุ้นชินที่หรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวที่แมวแสดงอาการแบบนี้ บางครั้ง แมววิ่งหนีไปทางประตูระเบียงเหมือนกับว่ามีใครมาไล่มันไป ทั้งที่ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย พิมพ์เองก็เริ่มรู้สึกกลัว และไม่กล้าอยู่ชั้น3คนเดียว บางครั้งตัวพิมพ์เองนั้นต้องเปิดไฟแทบจะทั้งชั้นเพื่อลดความน่ากลัวนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พิมพ์เล่าว่า เธอเดินขึ้นบันไดจากชั้น2มาชั้น3อยู่ๆก็เหมือนมีอะไรผลักพิมพ์ให้ตกจากบันได แต่โชคดีที่มือพิมพ์จับราวบันไดไว้ได้ทัน แต่เอวของเธอนั้นก็กระแทกเข้ากับราวบันไดที่เป็นส่วนโค้ง ทำให้เธอเจ็บไปอีกหลายวัน พิมพ์บอกว่า มั่นใจว่าไม่ได้สะดุดอะไรหรือลื่นอะไรทั้งนั้น แต่ถามว่าอะไรที่ผลักเธอตกลงมานั้น เธอก็ไม่สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้ แม่พิมพ์ก็สั่งให้ระวังเวลาเดินขึ้นลงบันได เหตุการณ์ก็เป็นประมาณนี้มาเรื่อยๆ จนพิมพ์นั้นชินทั้งเรื่องลูกบิดที่บิดประตูห้องเธอ เรื่องที่คนในละแวกบ้านเห็นร้านเกมของอานั้นเปิดตอนตี 3ถึงตี 4ซึ่งความเป็นจริงปิดตั้งแต่เที่ยงคืนแล้ว วันหนึ่งที่พิมพ์ออกไปซื้อขนมข้างบ้านนั้น ป้าข้างบ้านก็ถามว่า เป็นยังไงบ้างอยู่ได้ไหมปกติดีไหม ตัวพิมพ์นั้นก็งงแต่ก็ตอบไปว่าอยู่ได้ค่ะไม่มีอะไร ป้าที่ขายของก็บอกดีแล้ว แกก็พูดว่า พิมพ์เป็นเด็กดีไม่มีอะไรมาทำร้ายพิมพ์ได้หรอก เนื่องจากร้านขายของของบ้านพิมพ์นั้นเป็นป้าคนจีนแก่ๆ2คน บางครั้งที่ไปซื้อของพิมพ์ก็ไปช่วยป้าแกยกของบ้าง จัดของอยู่แบบนี้เป็นประจำ จากนั้นเหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรมาก อาจจะด้วยเพราะพิมพ์ชินกับการที่อยู่ที่นี่แล้ว จนมาวันหนึ่ง เหตุเกิดขึ้นที่ชั้น 4 เป็นชั้นที่พ่อกับแม่ของพิมพ์นั้นนอนอยู่ วันนั้นก่อนนอน แม่ของพิมพ์ก็ล็อกห้องปกติ โดยล็อกกลอนลูกบิดและก็กลอนยาว พอพิมพ์ก็รู้สึกร้อนเลยลุกขึ้นมาอาบน้ำตอนตี 3ตรงชั้น 4 ตำแหน่งนั้นจะตรงกับห้องเล็กชั้น 3 ตรงที่อาห้ามพิมพ์นั้นนอน หลังจากที่พ่อพิมพ์อาบน้ำเสร็จอยู่ๆก็มีเสียงลูกบิดบิดไปบิดมา แม่พิมพ์ก็ตกใจแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วอยู่ๆก่อนที่เป็นกลอนยาวนั้นมันก็เด้งออกมาจากตัวล็อกเองมีเสียงดังป๊อก แม่พิมพ์นั้นเริ่มใจไม่ดีเลยลุกขึ้นมาปิดกลอนยาวอีกรอบหนึ่ง พอพิมพ์กลับมานอนที่เตียงเสียงลูกบิดก็ยังคงดังอยู่เรื่อยๆ เริ่มทำให้เกิดความน่ารำคาญพอพิมพ์จึงลุกขึ้นไปใช้มือตบประตูไปหนึ่งครั้งแล้วก็ล็อกกลอนกลับมานอนเหมือนเดิม จากนั้นก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลย พอพิมพ์บอกกับแม่ว่าอย่าเล่าเรื่องนี้ให้พิมพ์ฟังนะ เพราะเดี๋ยวพิมพ์จะกลัว เช้ามาห้องเล็กที่ชั้น3มีน้ำขัง เนื่องจากท่อระบายน้ำที่ต่อมาจากชั้น4เกิดรั่ว ทำให้มีน้ำขังห้องเล็กที่ชั้น3แม่นั้นก็จัดการเก็บให้เรียบร้อย นอกจากนี้พิมพ์ยังเล่าอีกว่า เคยไปอาบน้ำบนชั้น4ปกติเธอนั้นอาบที่ชั้น2วันนั้นเธออยากลองอาบชั้น4ดูเพราะว่าชั้น4มีอ่างอาบน้ำตามประสาผู้หญิงอยากขัดตัวอยากแช่ แต่มันไม่เป็นอย่างที่คิด พิมพ์รู้สึกว่าเวลาที่เธออาบน้ำนั้น เหมือนมีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ทำให้เธอนั้นเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกกลัวเธอจึงรีบอาบแล้วก็รีบลงมาทันที พิมพ์เล่าต่อว่าเวลาที่นอนหลับตอนกลางวันหรือกลางคืน บางครั้งรู้สึกเหมือนมีอะไรกระชากเธอทำให้เธอนั้นตื่นกลางดึก พิมพ์บอกแม่ว่าเหมือนมีใครมาดึงพิมพ์ให้หลุดออกจากร่างเลยความรู้สึกมันเป็นแบบนั้น แม่พิมพ์เริ่มกังวลใจ เพื่อนแม่พิมพ์เลยพาไปหาร่างทรง คำตอบที่ได้ก็คือมีผู้หญิงตายทั้งกลมเขาอยู่ที่นั่นมานาน มากจนกลายเป็นเจ้าของที่นั่นไปแล้ว ให้เขาออกไปก็ไม่ได้ ทำได้แค่ทำบุญ หรือเอาของไปเซ่นไหว้ก็เท่านั้นแม่พิมพ์ก็ช็อกไปเลย กลับมาบ้าน เลยเรียกอามาคุย สุดท้าย อาก็ยอมเล่าให้ฟัง อาบอกว่า ได้ยินมาจากคนที่อยู่รอบๆตึกนี้ว่า เคยมีคนตาย ตึกนี้เคยเป็นตึกที่เฒ่าแก่นั้น ทำเกี่ยวกับการเย็บผ้า มีคนงานอยู่เยอะแยะ แต่ด้วยเศรษฐกิจไม่ดีอยู่ช่วงหนึ่งต้องปิดกิจการไป มีผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งยังไม่ย้ายออกไป รอสามีมารับ ลูกจ้างคนอื่นๆก็ทยอยกันออกไปหมดแล้ว ทำให้เจ้าของตึกคิดว่า คงจะไม่มีคนอยู่ จึงล็อกประตูจากด้านนอก พอมารู้อีกทีก็ตอนที่สามีของผู้หญิงคนนั้นมารับ พบว่าเธอนั้นกลายเป็นศพแล้ว หลังจากนั้นเจ้าของตึกก็ทำบุญเชิญพระมาสวด แต่เหมือนจะไม่มีประโยชน์อะไร พอผู้หญิงคนที่ตายนั้นยังอยู่ที่ตึกนี้ ตรงห้องเล็กชั้น3คือห้องที่พบศพเธอ อาเล่าต่อว่า ใครมาเช่าอยู่ที่นี่ก็อยู่ได้ไม่นาน บางคนนั้นขนข้าวของออกไปตั้งแต่กลางดึก มีครั้งหนึ่งที่เจ้าของตึกจ้างคนงานมาทำสายไฟใหม่ คนงานก็นอนห้องเล็กนั่น นอนกับภรรยาเขา คนอื่นๆที่เป็นลูกน้องก็นอนอีกห้อง เขาเล่าว่าแฟนนอนฝั่งซ้ายมือ กลางคืนเขาหันไปทางขวา เท่ากับตัวเขานั้นหันหลังให้กับแฟน เขารู้สึกเหมือนมีคนนอนอยู่ข้างๆอีกฝั่ง ก็เลยลืมตามามอง ปรากฏว่า ไม่ใช่แฟนของเขา แต่เป็นเงาผู้หญิงผมยาว ผิวดำ พอเห็นเท่านั้น แกก็ลุกขึ้นปลุกแฟนกับลูกน้องขนของกลับบ้านกันเลย ตอนนั้นก็เป็นเวลา 2:00 หลังจากนั้นครอบครัวของพิมพ์ก็เริ่มไม่สบายใจที่จะอยู่ที่นี่ ประกอบกับว่าไม่นานนั้น เจ้าของตึกเขาอยากได้ตึกคืน เขาจึงตัดสินใจมาขอให้อาพิมพ์แล้วก็ครอบครัวนั้นให้ย้ายออก เมื่อพิมพ์ย้ายออกจากที่นั่นมาแล้ว แม่พิมพ์ก็เล่าเรื่องคืนนั้นที่พ่อลุกขึ้นมาอาบน้ำตอน 3:00 พ่อพิมพ์ก็พูดว่า ไม่เคยคิดนะว่าเรื่องพวกนี้จะมาเจอกับตัว ตอนแรกพ่อก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเกี่ยวกับผีมีจริงหรือไม่มี พ่อพิมพ์บอกว่า วันนั้นกลับมาบ้าน เดินขึ้นบันไดชั้น4เดินขึ้นบันไดอยู่ พอพิมพ์นั้นเห็นเงาผู้หญิงผิวสีดำ ดำมากๆ ผมยาวปิดหน้า ชุดขาวยืนอยู่ตรงทางเข้าประตู ทางที่ข้างบนนั้นก็มีหิ้งพระของพ่ออยู่ พ่อพิมพ์ตกใจ แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจอะไร เดินผ่านผู้หญิงคนนั้นมาแล้วก็เข้าห้องไป ย้ายออกมาเรื่องทุกอย่างมันก็จบ ไม่มีอะไรแล้ว จบกันไปแล้วนะครับ ยังโชคดีสำหรับครอบครัวนี้ ที่ไม่ได้เจออะไรหนักมาก จนทำให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรง ดีที่ยังย้ายออกมาก่อน ถ้าอยู่ต่อก็ไม่รู้จะเจออะไรหนักกว่านี้หรือเปล่า เช่นเคย เรื่องต้นฉบับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ก่อนจะจากกันก็ขอให้พระเจ้าอวยพร นอนหลับฝันดีครับผม กับผมมอส มอสติดเล่า